ขีปนาวุธกลุ่มต่อต้านซีเรีย ถล่มฐานทัพอิสราเอลที่ราบสูงโกลัน ขวางอิสราเอลยึดแผ่นดิน วันที่ 5 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ร้อนระอุนะคะ ที่ตะวันออกกลาง เปิดแนวรบใหม่อีกแล้ว อิสราเอลเปิดแนวรบใหม่ที่ซีเรียท่ามกลางศึกรอบทิศแล้วนะคะ ทั้งในปาเลสไตน์กับเยเมนกับเลบานอนยังไม่สิ้นสุด ยังคงขยายแนวรบไปที่ซีเรีย ตอนนี้กระแสตอบโต้มาแล้วค่ะ หลังจากโจมตีหลายเมืองเพื่อยึดเพิ่ม ล่าสุดก็ส่งกองพลรถถัง 7 คัน เคลื่อนพลภาคพื้นดินจะยึดเพิ่มอีก ได้ใจว่ารัฐบาลใหม่ของซีเรียยอมอ่อนข้อ และประธานาธิบดีเออร์โดกันแห่งตุรกีก็ไฟเขียวให้รัฐบาลซีเรียญาติดีกับอิสราเอล วันนี้ฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลก็กำลังเดินทางไปที่เมืองหลวงดามัสกัสนะคะ ในเวลาเดียวกันโจลานีหรืออัลชรา ประธานาธิบดีรักษาการของซีเรียใหม่เนี่ยกำลังเดินทางไปนิวยอร์กเตรียมขึ้นพูดที่สหประชาชาติค่ะ ภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐและกลุ่มอ่าวอาหรับ โลกกลับหัวนะคะ คนนี้คือคนที่รัฐบาลสหรัฐออกหมายจับมาหลายปี นอกจากไม่ออกหมายจับแล้วตอนนี้เชิดชูให้ไปพูดวิสัยทัศน์กลางสหประชาชาติอีกด้วย ในขณะที่สหรัฐวีโต้ไม่ให้หยุดยิงในกาซารอบที่ 5 แล้วค่ะมามูด มูวอลดี เขาเป็นหัวหน้าสำนักงานการเมืองของกลุ่มแนวร่วมต่อต้านแห่งซีเรียนะคะ ประกาศจะลุยอิสราเอลทุกรูปแบบ จะไม่ยอมให้ยึดพื้นแผ่นดินตามอำเภอใจ แม้ว่ารัฐบาลใหม่จะยอมจำนนก็ตาม เขารู้ละค่ะ การออกมาแข็งข้อไม่ทำตามรัฐบาลใหม่จะต้องถูกปราบ แน่นอน มันก็คงเลี่ยงไม่ได้ กลุ่มต่อต้านแห่งซีเรียนี้เพิ่งก่อตั้งนะคะ เขาบอกว่าได้ก่อตั้งขึ้นใหม่ ยืนยันรับผิดชอบในการยิงขีปนาวุธไปยังฐานทัพอิสราเอลที่ราบสูงโกลัน อิสราเอลยึดครอง เดิมเนี่ยมีอยู่แล้ว ตอนหลังมาเพิ่มอีก ในระยะเวลา 2-3 เดือน หลังจากซีเรียกำลังจัดการ อิสราเอลก็ ถือโอกาสยึดเพิ่ม แค่นั้นยังไม่พอนะคะ จะยึดเพิ่มอีก คราวนี้มีกระแสต่อต้านจากฝ่ายประชาชนของซีเรีย ในนามกลุ่มต่อต้านแห่งซีเรีย แถลงการออกเมื่อวันพุธเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ยืนยันโดยโฆษกกองทัพ อาบูอัลกาเซม ชื่อคล้ายๆกันเลยนะคะคนอาหรับเนี่ยเขาบอกว่าการปฏิวัติในซีเรียเบี่ยงเบนไปจากเส้นทางเดิมและตอนนี้กลับเรียกร้องให้กลับมาเป็นปกติกับอิสราเอลทั้งที่อิสราเอลบุกโจมตีทำลายพื้นที่ในซีเรียทุกวันรัฐบาลใหม่กลับยอมโอนอ่อนผ่อนตามอิสราเอลเขาบอกว่านี่คือการทรยศต่อเป้าหมายการปฏิวัติเดิมของซีเรียอย่างชัดเจนและได้ออกคำเตือนไปยังเทลอาวีฟว่าคุณกำลังเผชิญกับความโกรธแค้นของชาวซีเรียที่จะดับลงได้ด้วยการลุกขึ้นสู้เท่านั้นแหล่งข่าวในท้องถิ่นนะคะให้ข้อมูลกับสื่ออัลมายาดีนและอัลจาซีราว่าขีปนาวุธแกรด2ลูกโจมตีไปที่ฐานทัพอิสราเอลในที่ราบสูงโกลันมีเสียงไซเรนดังเตือนขึ้นที่ฐานทัพอิสราเอลนะคะอันนี้เกิดขึ้นทางตอนใต้ของที่ราบสูงโกลันและตามมาด้วยเสียงระเบิดก็ต้องจับตานะคะชาวดรูสซึ่งอยู่ที่โกลันเนี่ยก็มีทั้งพวกที่สนับสนุนอยากเป็นคนอิสราเอลกับพวกที่ยืนยันว่าตนเองนั้นเป็นชาวซีเรีย มูวัลดีฝ่ายการเมืองของกลุ่มต่อต้านยังกล่าวเสริมอีกว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ประสานงานกับกลุ่มติดอาวุธอื่นใดที่ปฏิบัติการอยู่ในซีเรียขณะนี้ตอนนี้มีเยอะแยะนะคะเป็นกลุ่มย่อยๆและกลุ่มเก่าซึ่งในฝั่งของตุรกีสนับสนุนอย่างรัฐบาลเนี่ยโอเคแล้วตั้งหลักแล้วเป็นกองทัพแห่งชาติไปแล้วแล้วก็กำลังกล่อมให้ SDF ซึ่งสหรัฐและอิสราเอลสนับสนุนมาเข้าพวกในทางหลักการนะใช่นะคะแต่ในทางปฏิบัติไม่แน่ก็มีแนวโน้มว่าโอกาสจะขัดกันก็มีตุรกีจึงไม่ยอมถอนทหารแล้วก็คุม SDF กริบเลยกรอบของการปฏิบัติการองค์กรต่อต้านแห่งซีเรียเขาบอกว่ามีอยู่2ประการเผชิญหน้ากับการยึดครองของต่างชาติและวางรากฐานที่ถูกต้องสำหรับรัฐซีเรียใหม่เขายังประกาศอีกนะคะว่าเราพูดแทนคนส่วนใหญ่ในซีเรียรวมถึงทุกภาคส่วนของสังคมด้วยทุกคนก็อ้างแบบนี้นะคะก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนั่นก็คือวี่แววที่จะวุ่นวายไม่จบสิ้นในซีเรียได้เกิดขึ้นอีกแล้ว สัญญาณการตอบโต้ของกลุ่มต่อต้านในซีเรียปะทุแล้วนะคะหลังการปราบปรามอย่างโหดร้ายของกองกำลังมหาดไทยของรัฐบาลใหม่ซีเรียเน้นไปที่กลุ่มชนส่วนน้อยที่สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีบาซาอัลอัสซาดที่ตอนนี้ลี้ภัยอยู่ที่รัสเซีย ทางรัฐบาลใหม่นี้เคยเรียกร้องไปที่ปูตินนะคะ ขอให้ส่งอัสซาดกลับมารับโทษที่ซีเรีย ปูตินไม่เคยทิ้งเพื่อน และเขาถือว่าบาชาร์อัสซาดมาจากการเลือกตั้งถูกต้อง การรุกราน การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงซีเรียเป็นเรื่องภายในของซีเรีย แต่บาชาร์อัสซาดเป็นพันธมิตร รัสเซียไม่เคยทิ้งเพื่อน รัสเซียยืนยัน ปัญหาก็คือ ตุรกีตอนนี้ยอมประนีประนอมกับอิสราเอลอย่างชัดเจนนะคะ ยอมสหรัฐเลยแหละ เพราะว่าไม่ยอมก็จะถูกป่วนในตุรกีแน่นอน ทุกวันนี้ก็ป่วนอยู่การเลือกตั้งก็แพ้ไปในระดับท้องถิ่นนะคะ คาดว่าตุรกียอมแบ่งพื้นที่กับอิสราเอลสหรัฐในการคุมบ่อน้ำมัน แนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นแลกกับการที่สหรัฐและยุโรปปลดล็อกคว่ำบาตรซีเรีย เพื่อให้ซีเรียได้เงยหน้า แต่ซีเรียตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มอ่าวนำโดยซาอุดิอาระเบียอย่างชัดเจนค่ะ เท่ากับว่าได้เปิดทางให้สหรัฐและอิสราเอลใช้ซีเรียเป็นฐานปราบพันธมิตรต่อต้าน และก็เป็นหน้าด่านเพื่อเตรียมโจมตีอิหร่าน ใช่หรือไม่ ตอนนี้ฐานทัพอากาศและฐานทัพเรือรัสเซียยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ อิสราเอลยังไม่กล้าโจมตีโดยตรง แม้ว่ารัสเซียจะเปิดให้เป็นที่หลบภัยของชนกลุ่มน้อยที่ถูกปราบปรามนะคะ แต่ทั้งอิสราเอลและรัฐบาลใหม่ยังไม่แตะจับตาตุรกีที่ส่งกองทหารมาประจำการในซีเรียนะคะสหรัฐขอให้ถอนยังไม่ถอน จะมีท่าทีต่อการที่อิสราเอลบุกยึดพื้นที่เพิ่ม จับกลุ่มและสังหารคนซีเรียตามชายแดนตามอำเภอใจอย่างไร ทางการเมืองชัดเจนแล้วว่าประนีประนอมกับสหรัฐและอิสราเอล สงครามในพื้นที่ที่ซีเรียเปิดฉากแล้วค่ะ ตามภารกิจซึ่งกลุ่มต่อต้านประกาศไว้ 1. ต่อต้านต่างชาติที่เข้ามาบุกยึดครอง 2. สร้างซีเรียใหม่ในหนทางที่ถูกต้อง ทุกคนก็มีมุมมองในหนทางที่ถูกต้องของแต่ละคนนะคะ นี่แหละ โอกาสที่จะเกิดสงครามกลางเมืองซ้ำรอยในอดีต มันเป็นไปได้สูงค่ะ เมื่อรัฐบาลใหม่เป็นใจให้อิสราเอลย่ำยีไม่เลิกรา คนซีเรียที่หวังความเจริญหลังขับอัสซาดไปได้ อาจต้องกลับมาจับอาวุธขึ้นสู้กันเองอีกครั้ง อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ